สวัสดีค่ะ รวมพันไม้บ้านสวนริมคลองค่ะ เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ รอบนี้หลายวันมาก ไม่รู้คิดถึงกันบ้างไหมนะคะ พอดีแม่ค้ารอบนี้อุบิเหตุนะคะป่วยก็เลยลากยาวหลายวันเลยไม่ได้ลงคลิปนะคะ รอบนี้ก็พอฟื้นก็รีบมาจัดการหาไม้ก่อนเลยค่ะ หาไม้เพื่อที่จะ เอามาลงคลิปเนี่ยค่ะ วันก่อนมีพี่ๆสั่งต้นไม้ไว้ก็ยังไม่ได้ดูเลย ถ้าใครยังไงก็ลองโทรหรือทัก ถ้าใครเจอคลิปนี้นะคะ ลองโทรหรือทักเข้ามาใหม่ได้ เดี๋ยวที่สวนจะดูให้พรุ่งนี้นะคะ วันนี้ลงคลิปวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์แล้วก็จะมีรอบส่งอีกครั้งหนึ่งในวันจันทร์นะคะ รอบนี้จะส่งให้ในวันจันทร์ ของก็จะถึงประมาณวันอังคารวันพุธค่ะ รอบนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะนะคะ เพราะว่าแม่ค้ายังปวดคอเจ็บคออยู่เลย ทั้งถอนฟันทั้งล้าวถอนฟันไข้บ้างอุ้ยเยอะแยะเลยค่ะ ช่วงนี้มันอากาศมันเปลี่ยนด้วย มันเหมือนอากาศมันยังไงไม่รู้อะค่ะ ก็เลยพานป่วยไปเลยหลายวันไปเลยค่ะ ที่สวนนะคะจะส่งให้วันจันทร์รอบนี้ลงคลิปวันอาทิตย์จะส่งให้วันอังคารนะคะ เนี่ยเริ่มเบลอๆแล้วค่ะ จะส่งให้วันอังคาร รอบนี้เป็นรอบจะส่งวันอังคารวันจันทร์พรุ่งนี้แพ็คไม้ให้1วันนะคะ แล้วก็มีค่าส่งเหมาอยู่ที่60นะคะ ได้ทั้งแบบโอนเงินแล้วก็แบบเก็บปลายทาง ใครสะดวกช่องทางไหนก็จดรายการไม้แล้วก็โทรเข้ามาได้นะคะ จะทักไลน์หรือโทรได้เบอร์นี้เบอร์เดียวเลยนะคะ ถ้าเพิ่มเพื่อนทางไลน์ก็เพิ่มด้วยเบอร์โทรเบอร์นี้ค่ะ 093-725-3482 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้ค่ะ แล้วก็มีค่าส่ง60เหมาไซส์จะเป็นเนี่ยค่ะ เป็นไซส์กระถางใหญ่ตามที่เห็นเลยค่ะ กระถาง5กระถาง6แล้วก็กระถาง8นะคะ ที่สวนจะส่งทั้งกระถางไม่ถอดไม่ล้างรากให้นะคะ จะพยายามให้ไม้ไปถึงแม่ๆแบบบอบช้ำน้อยที่สุดไม่ต้องไปวิ่งหาใบก้ามปูไม่ต้องไปวิ่งหากระถางนะคะ ถ้ายังไม่มีเวลาก็ยังอยู่ในกระถางได้อีกยาวๆเลยค่ะแม่ๆเดี๋ยวมาดูกันนะคะ วันนี้ว่ามีต้นไหนมาแบ่งบ้างเสียงยังพูดไม่ค่อยออกเลยค่ะแม่ค้าวันนี้ นี่มาดู อันแรกก่อนเลยนะคะ นี่มาดูต้นแรกก่อนเลย อันนี้เป็นยักษ์พิเภกนะคะ ยักษ์พิเภกอันนี้เป็นไม้รู้สึกว่าเป็นไม้หัวฝังหัวนะคะ เป็นไม้ยุบขึ้นมาใหม่ ส่งให้ทั้งกระถางแบบนี้เลย ดูความมีโนนะคะ แต่โนเนี่ยห่างโคนต้นใหญ่นะคะ นี่ต้นใหญ่เขาโตขึ้นมาแบบนี้เลย ยักษ์พิเภกเป็นน้องของทศกัณฐ์นะคะ ใครช่วงนี้ยักษ์มาแรงใครเห็นก็ตามหายักษ์กันเยอะเลย ยักษ์พิเภกต้นนี้กระถางนี้ให้ไปที่100 บาทนะคะ ส่งให้ทั้งกระถางเลย เป็นไม้หัวมีโนเอาไปทำฟอร์มกอได้นะคะ รู้สึกว่าพิเภกนี่จะมีมา2กระถางแต่ไม่แน่ใจนะคะ ไม่รู้ว่าหยิบมาหรือเปล่าแต่เอาต้นนี้ไปก่อน มี เป็นไม้มีหน่อแล้วนะคะ ส่วนต้นนี้มาดูต้นนี้ต้นนี้จะเป็นนิลเกสรค่ะอยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะอันนี้ไซส์6นิ้วบิ๊กๆเลยค่ะนี่เริ่มกัดสีสวยๆมาแล้วนะคะนิลเกสรต้นนี้เอาไปที่120ค่ะเอาไปที่120นิลเกสรอยู่ในไซส์กระถาง6เอาไปเลี้ยงต่อยาวๆเลยนะคะไซส์กระถางเพิ่งเปลี่ยนดินให้ค่ะนี่สวยๆเลยเริ่มกัดหน้ากัดสีมาต้นนี้ยิ่งกัดสียิ่งโตยิ่งสวยนะคะแล้วก็เลี้ยงไม่ถึงกับยากเลี้ยงนอกตู้เนี่ยได้สวยมากๆเลยค่ะสำหรับต้นนี้ แล้วก็มาดูต้นนี้กันต่อค่ะต้นนี้เป็นไม้เก่ากระเบนแดงค่ะกระเบนแดงเป็นฟอร์มกอนะคะในกระถางนี่ไม้เก่ากระเบนแดงต้นนี้เอาไปที่100บาทนะคะ นี่เป็นเอา แต่ ใบก้ามปูยังเพิ่งเปลี่ยนนะคะเขาเป็นฟอร์มกออยู่ในกระถาง5นิ้วเอาไป เดี๋ยวสักพักหนึ่งสัก 3-4 เดือนถ้าไม่มีเวลานะคะสัก 3-4 เดือนก็เปลี่ยนเป็นกระถางเบอร์10ได้ไว้ทำฟอร์มกอได้ค่ะเขาจะคล้ายๆกับจำพวกปีกกินนารีแต่ตัวนี้มันจะออกแดงชมพูนะคะตัวนี้กระเบนแดงไม้เก่าค่ะมีมาอยู่กระถางหนึ่งนะคะ มาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้จะเป็นพระชัยมงคลค่ะพระชัยมงคลเอาไปที่80ค่ะไม้เก่าด้วยต้นนี้อยู่ในตับเทวดาประจำเสาเรือนนะคะนี่มีมาต้นหนึ่งค่ะพระชัยมงคล แล้วก็มาดูต้นนี้ต้นนี้เป็นพลานทะเลค่ะพลานทะเลกัดสีสวยมากนี่เป็นฟอร์มกอนะคะรู้สึกว่ามี2 3 3ต้นประมาณ3ต้นนะคะในกระถางนี่เอาไปเปลี่ยนลงกระถางใหม่ก็ได้ดินมันรู้สึกจะเละแล้วนะคะต้นนี้อยู่ในกระถาง5นิ้วแต่เป็นฟอร์มกอพานทะเลต้นนี้เอาไปที่120นะคะเพราะว่าเป็นฟอร์มกอไม้นานแล้วค่ะต้นนี้แล้วก็กัดสีสวยด้วยเริ่มหายากแล้วนะคะไม้จำพวกนี้เขา บางทีก็เวียนทำกันไม่ทันนะคะไม้เก่าๆแล้วก็มาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้จะเป็น พญาโคตบองเทวราชค่ะพญาโคตบองเทวราชไม้สีแดงนะคะก้านแดงด้วยต้นนี้ลักษณะเด่นของเขานี่ก้านก็จะแดงค่ะพญาโคตบองเทวราชต้นนี้เอาไปที่100บาทนะคะแข็งแรงเลยไม้มีหัวแล้วไม้สร้างหัวเลยทั้งนั้นนะคะวันนี้จะเป็นไม้ไซส์ใหญ่ๆโตๆทั้งนั้นเลยนี่มีมากระถางหนึ่งนะคะพระยาโคตบองเทวราช แล้วก็มาดูต้นนี้กันต่อค่ะต้นนี้ไม้เก่าทวีลาภค่ะทวีลาภกัดเม็ดสวยๆแบบนี้เลยทวีลาภต้นนี้เอาไปที่70ค่ะเอาไปที่70อันนี้ก็เป็นไม้เก่าเหมือนกันนะคะแต่ใบล่างเนี่ยจะมีตำหนินะคะเพราะว่าเป็นไม้อยู่เลี้ยงธรรมชาตินะคะนอกตู้บางทีก็โดนน้ำฝนอะไรบ้างไม้ใบไม่ค่อยเยอะแต่ไม้แข็งแรงนะคะทวีลาภมีมา1ต้นนะคะ70ใครรับก็ทักมาได้ ส่วนต้นนี้จะเป็นลูกไม้นะคะที่สวนได้มาในนามลูกไม้ที่สวนจะเรียกหูทับทิมเรียกให้จำได้นะคะเพราะว่าเนี่ยเขาจะเป็นไม้ที่ว่าแบบหูเข้ม หูที่ตรงที่หูเขาจะเป็นสีแบบสีแดงเข้มแดงชมพูเข้มอะค่ะเหมือนเม็ดทับทิมอะที่สวนก็เลยเรียกลูกไม้เรียกหูทับทิมค่ะต้นนี้เอาไปที่70นะคะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะต้นเนี้ยถ้ายิ่งฟอร์มใหญ่ๆอะกัดสีเข้มๆอะเป็นฟอร์มกอจะสวยมากสำหรับไม้ต้นนี้ใครชอบไม้หูดกๆเก็บได้นะคะมีมาอยู่ต้นหนึ่งนะคะวันนี้ ส่วนต้นนี้จะเป็นพระนางสุจิตราค่ะเป็นบอนใบหกสีส้มนะคะนี่ใบนี้กัดสีส้มมาแล้วนะคะพระนางสุจิตราวันนี้มีไซส์นี้นะคะเอาไปที่60พระนางสุจิตรามีมา1กระถางนะคะ60 บาท ส่วนต้นนี้ไม่ได้ค้ำไม้เลยค่ะ <laughs> มันอยู่ใต้ต้นอื่นก็เลยเอ็นเอียงนี่ต้นนี้จะเป็น ใต้พิภพค่ะใต้พิภพเป็นบอนมีหู ดุกนะคะหูดุกแล้วก็ เป็นเขาจะมีแข้งด้วยแต่อันเนี้ยจะแข้งหลุดเพราะว่าใบมันอยู่ใต้คนอื่นใบก็เลยโล่ยาวไปหน่อยหูก็เลยหายไอ้แข้งก็เลยหายนะคะใต้พิภพต้นนี้แต่ไม้มีหัวแล้วนะคะเอาไปที่100 บาทใครจะเอาไปผ่าหัวทำจำนวนก็ได้นะคะต้นนี้หรือเอาไปเลี้ยงโตก็ได้สวยใต้พิภพอะตอนที่ว่าเขาแบบเต็มฟอร์มจริงๆอ่ะหูจะดกเต็มหลังใบเลยนะคะสำหรับไม้ต้นนี้ใต้พิภพหายากนะคะต้นนี้ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยมีใครมีกันต้นนี้ค่ะใต้พิภพ แม่ค้าพูดรัวๆเร็วๆหน่อยนะคะวันนี้รู้สึกว่าปากยังสั่นๆอยู่เลยพูดยังไม่ค่อยนั่นเลยเจ็บปากด้วยค่ะพอดีถอนฟันนี่มาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้จะเป็นมนกิตติยาค่ะมนกิตติยาอันนี้เอาไปที่70 บาทนะคะไม้เก่าหน้าเข้มๆใครชอบไม้หน้านี้นะคะนี่บอนเก่า70นะคะมนกิตติยาไม้สร้างหัวและทั้งนั้นนะคะไซส์โตๆเลย นี่ไซส์ไม่เล็กนะคะแต่ละต้นนี่อยู่กระถาง5 นิ้วความสูงก็เป็นไม้บรรทัดเกือบทุกต้นนะคะ บางต้นก็เกินไม้บรรทัดนี่เยอะเลยค่ะ 40-50 เซนนี่หลายต้นเลยนี่อันนี้มนกิตติยานะคะเผื่อใครชอบบอนเก่าๆยังไม่มีเก็บได้นะคะไม้จำพวกนี้จะเลี้ยงง่าย มาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้ก็เป็นบอนเก่าค่ะสุพรรณหงษ์เป็นบอนใบยาวนะคะอยู่ในตับเรือพระที่นั่งบอนเก่า นี่ใบก็จะเรียวยาวเลยนะคะบางต้นเนี่ยละยาวเป็นศอกเป็นไม้บรรทัดเกินไม้บรรทัดเลยค่ะของที่สวนมีอยู่ต้นที่ว่าใบยาวมากๆอะค่ะ ต้นนี้เขาเพิ่งเริ่มตั้งฟอร์มใบยังยาวไม่เยอะแต่รู้สึกว่าจะออกแผงๆด้วยนะคะเพราะใบเขาจะเรียว สะโพกเหมือนสะโพกจะหายมันจะออกแบบทรงใบแบบโหกอะค่ะต้นนี้ สุพรรณหงษ์ต้นนี้เรือสุพรรณหงษ์ต้นนี้เอาไปที่80นะคะที่80มีอยู่ต้นหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ มาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้จะเป็นบอนเก่านะคะบอนเก่าเงินแสนต้นนี้แต่เป็นต้นหน้าเข้มมากหน้าเข้มสวยมากค่ะต้นนี้บอนเก่าเงินแสนต้นนี้ ตอนแรกที่สวนคิดว่าจะเก็บไว้ทำแม่พันธุ์รุ่นต่อไป เพราะว่าหน้ามันเข้มสวยว่าจะผ่า แต่เอามาแบ่งก่อนค่ะเผื่อใครชอบนะคะ อันนี้เอาไปที่150 บาทนะคะ บอนเก่าเงินแสนเป็นไม้หัวนะคะ แล้วก็ไซส์ สวยด้วยต้นนี้หน้าเข้มสวยเลยกระดูกดำปีเลยค่ะ นี่ใครชอบก็รับมาได้นะคะ หายากแล้วสำหรับไม้แบบนี้ค่ะ นี่สวยนะคะต้นนี้เสียดาย แล้วก็ต้นนี้มาดูต้นนี้กันต่อ ต้นนี้จะเป็นขุนสันค่ะ ขุนสันอยู่ในตับผู้ชนะ10ทิศนะคะ ขุนสันต้นหนึ่งแล้วก็จะเป็น ต้นนี้ เป็นยักษ์ศรัทธาศูนย์หน้าแดงค่ะ ต้นหนึ่งเป็น2ต้นในกระถางนะคะ ได้ไป2ชนิดเลยในกระถาง ขุนสันต้นนี้เอาไปที่100 บาทนะคะ กับยักษ์ศรัทธาศูนย์หน้าแดงนี่ไซส์โตๆเลยนะคะ ต่อไปมาดูไม้กระดูกเข้มต้นนี้ค่ะ ต้นนี้จะเป็นซับพนมค่ะซับพนมต้นนี้เอาไปที่80ค่ะ ไม้หน้าเข้มๆกระดูกเข้มๆเลยนะคะต้นนี้ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะสำหรับซับพนมเนี่ยเขาจะเป็นกระดูกแบบเข้ม แล้วก็หน้าก็จะสวยค่ะ ยิ่งเลี้ยงให้เป็นฟอร์มกอก็สวยดีไม้ต้นนี้นะคะซับพนมค่ะมีมาอยู่ รู้สึกว่า2กระถางแต่ กระถางหนึ่งไม่รู้วางไว้ไหนวันนี้ รู้สึกว่าจะมี2กระถางนะคะ ดูกระถางนี้ไปก่อนนะคะ นี่มาดูต้นนี้กันต่อ ต้นนี้จะเป็นกระบองท้าวเวสสุวรรณค่ะ กระบองท้าวเวสสุวรรณ อันนี้ก็เป็นไม้หัวข้ามปีแล้วเหมือนกัน นี่ด่างป้ายแบบนี้เลยนะคะ ใบนี้มีตำหนินิดนึงนะคะ นี่กระบองท้าวเวสสุวรรณ อันนี้เอาไปที่80นะคะ มีมาอยู่กระถางเดียวสำหรับวันนี้นะคะ กระบองท้าวเวส ส่วนต้นนี้จะเป็นใบหอกนะคะ ใบหอกเข้มๆนี่ไซส์โตๆเลย ต้นนี้จะเป็นปิ่นหอกปิ่นมายุลินนะคะ ปิ่นมายุลินต้นนี้เอาไปที่100 บาทค่ะ ใครชอบไม้ทรงตั้งๆใบหอกตั้งๆนะคะ ต้นนี้ก็น่าเก็บปิ่นมายุลินเอาไปที่100นะคะ มีมาอยู่กระถางหนึ่งนะคะ ส่วนต้นนี้จะเป็นไม้เก่าค่ะ ไม้เก่าปลาบู่ทองนะคะ ปลาบู่ทองนี่ปลาบู่ทองสีเขาจะออกชมพูผ้าแบบนี้เลย อันนี้เอาไปที่80นะคะ นี่ปลาบู่ทองใส่กระถาง5นิ้วโตๆเลยนะคะ นี่ เอาไปที่80 บาท มีอยู่กระถางหนึ่งนะคะปลาบู่ทอง แล้วก็วันนี้มีต้นนี้ไม้ใหม่มาแบ่งนะคะ ต้นนี้ธิดาสะเกตค่ะธิดาสะเกตให้ดูต้นแม่ อันนี้เป็นต้นแม่ของที่สวนเขาเป็นจอมที่สวนเพิ่งผ่าทำจำนวนไปก็เลยไม่ค่อยงามค่ะไม่ค่อยสวย ยุบแล้วเพิ่งขึ้นมาใหม่จอมเขาอะค่ะ ไม่ค่อยงามแต่ก่อนนี่สวยมาก เดี๋ยวจะให้ดูต้นที่ว่าเขา เต็มของธิดาสะเกต นี่ธิดาสะเกตตอนที่เขาเต็มฟอร์มเขาจะประมาณหน้าประมาณนี้เลยนะคะ นี่เขาจะเป็นไม้ ทรงนี้เลยธิดาสะเกตเป็นไม้อยู่ในตับของ ธิดาศีสะอะค่ะธิดาศีสะสวยมากทั้ง4ตัวเลยสวยทุกต้นเลยค่ะที่สวนมีทำจำนวนไว้อยู่ทั้ง4ต้นนะคะแต่ว่าบางต้นก็ยังเล็กๆอยู่ตัวนี้ธิดาสะเกตเนี่ยตอนโตเขาจะกัดหน้าแบบนี้เลยต้นแม่ของที่สวน นี่ แต่ก่อนเขาก็หน้าแบบนั้นแหละค่ะสีชมพูแบบนั้นแต่ว่ายุบไปเนี่ยน้องเพิ่งยุบแล้วก็เพิ่งฟื้นมาก็เลยความสวยหายลงไปในดินหมดเลย ขึ้นมาใหม่ความสวยยังไม่พร้อมเท่าไหร่เลยค่ะแต่ก็ดูฟอร์มได้นะคะเนี่ยฟอร์มก็จะทรงใบก็จะโอ้โหตั้งๆแบบนี้เลย เนี่ยต้นแม่ที่ผ่าตามจำนวนเนี่ย ทรงขอบใบก็จะชมพูใบนี้นะคะเริ่มเปิดมาแล้วขอบก็จะชมพูผิวแบบนี้เลยค่ะแล้วก็หางเรียวยาวธิดาสะเกตนะคะธิดาสะเกตวันนี้มีต้นไซส์เริ่มกัดสีมาแบ่งนะคะ2ต้นเอาไปที่ต้นละ100เอาไปที่130แล้วกันนะคะส่งให้ทั้งกระถางเลยเอาไปรอวันที่ว่ากัดสีเลยเพราะว่าอันนี้ใบล่าสุดก็ สีเริ่มเปลือกมาเกือบเต็มใบแล้วนะคะใบต่อไปอีกสัก2ใบน่าจะไม่เกิน2ใบสีก็น่าจะมาเต็มแล้วค่ะธิดาสะเกต นี่มีมาแบ่ง2กระถางนะคะนี่ กระถางนี้ก็นี่ใบเริ่ม เนี่ยค่ะเต็ม ฟอร์มมาแล้ว ใครจะเอาไปเปลี่ยนกระถางเป็นเบอร์10ก็ได้นะคะแต่ว่าใบก้ามปูยังใหม่เลยไว้สัก พักก็ได้ถ้ายังไม่มีเวลาค่ะนี่มีมาแบ่ง2ต้นนะคะสำหรับวันนี้ธิดาสะเกตนี่ไซส์ก็ไม่เล็กนะคะ ส่วนต้นนี้จะเป็น หงดารุณค่ะนึกชื่อไม่ออกหงดารุณอันนี้เป็นโกแล้วนะคะนี่ว่าจะเปลี่ยนเป็นกระถางเป็ดแต่ว่ายังไม่มีเวลาเลยค่ะถ้าใครรับก็เอาไปเปลี่ยนเป็นกระถางเบอร์ใหญ่ได้นะคะหงดารุณมี 3-4 ต้นประมาณ3ต้น ไม่แน่ใจว่า3หรือ4ต้นนะคะในกระถางเนี่ยเป็นฟอร์มโกเลยเอาไปแต่มันอยู่ในกระถาง5นิ้วอีกนะคะเล็กไม่สมต้นนี่เอาไปเปลี่ยนเป็นไซส์ใหญ่ๆได้เลยเบอร์12ก็ได้ค่ะเขาจะได้ยิ่งโตขึ้นมาอีก กัดสีนี่คือแบบเต็ม ทั้งใบเลยนะคะนี่หงดารุณต้นนี้เอาไปที่150นะคะ นานแล้วไม้ต้นนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วนู่นนะคะเพิ่งโผล่เพิ่งขึ้นมาใหม่ที่สวนว่าจะเก็บทำฟอร์มกอแล้วก็ให้เป็นแบบไซส์ใหญ่ไปเลยค่ะก็เลย เห็นมันไม้ไม่เยอะวันนี้ก็เลยเก็บมาแบ่งก่อนนะคะนี่ ใครรับก็ทักมาได้ ส่วนต้นนี้จะเป็น ไตรลงสยามค่ะไตรลงสยาม ใบหนาๆเลยนะคะ ไม้ต้นนี้เขาจะเป็นทรงใบหนาไตรรงค์สยามต้นนี้เอาไปที่120ค่ะที่120มันเป็นไม้ไซส์หัวทั้งนั้นนะคะ นี่เป็นไม้ไซส์โตแล้วก็ คือไม้เลี้ยงธรรมชาติหมดเลยค่ะ เลี้ยงใต้ต้นไม้เลี้ยงธรรมชาติหมดเลย อันนี้ นี่ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะนกอากาศนะคะ เพราะว่าเป็นไม้ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นนะคะ นี่ ให้ดูเลยธรรมชาติ เชือกก็ผูกแบบธรรมชาติ <laughs> ธรรมชาติมากๆเลยค่ะ นี่ไตรรงค์สยามมีมาอยู่1ต้นนะคะ ใครรับก็ จองกันเข้ามาได้ นี่มาดูกระถางนี้กันโตนะคะ กระถางนี้ยำสมลมค่ะ มีทั้งหมดมีสัก 3-4 ชนิดได้นะคะ นี่จะให้ดู อันนี้จะเป็น พระประโคนธรรมค่ะ พระประโคนธรรมนี่สวย ยิ่งโตยิ่งสวย ยิ่งกัดสียิ่งสวยนะคะ ต้นนี้เป็นไม้เก่าด้วย พระประโคนธรรม1ต้น แล้วก็ต้นนี้จะเป็นนิลพัฒนะคะ นิลพัฒเป็นไม้เก่า เขาจะมีหูดก ต้นนี้ถ้ายิ่งโตไปหูดก แล้วก็ ต้นนี้น่าจะเป็นยักษ์ขมูขีค่ะ ยักษ์ขมูขี เป็นนางยักษ์ขมูขี ส่วน3แล้วนะคะ ส่วนต้นนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะคะ แต่น่าจะเป็นคนละชนิดกันทั้งหมด คืออย่างน้อยได้ 3-4 ชนิดในกระถางนี้ค่ะ อันนี้ถ้าใครรับนะคะ ใครรับเอาไปที่150นะคะ150ให้ไปทั้งหมดนี่เลยค่ะ เอาไปแยกก็ได้ เดี๋ยวที่สวนจะใส่ชื่อ3ต้นนี้ไปให้นะคะ ยักษ์ขมูขี นินพระประโคนธรรม แล้วก็นิลพัฒนะคะ ส่วนที่เหลือที่ไม่รู้ว่าก็ค่อยไปดูเอาเองนะคะ ถ้าเขามีจำนวนเพิ่มขึ้นมา แต่3ต้นนี้คือแน่นอนเลย มี3ต้นแน่นอน นิลพัฒ พระประโคนธรรม แล้วก็ยักษ์ขมูขีนะคะ นี่ใครชอบแบบสมลมแบบนี้ค่อยเอาไปแยกก็ได้ หรือว่าจะเอาไปปลูกรวมแบบนี้เลยก็ได้นะคะ ที่สวนเนี่ยเพิ่งใส่ ดินใหม่ไว้ให้นะคะ นี่สวยๆเลย ไม้ รวมไว้ก็สวยนะคะ ใครรับก็ทักมาได้นะคะ เอาไปที่เท่าไหร่บอกราคาหรือยังอะคะเมื่อกี้เอาไปที่150 150นะคะ ไม่รู้บอกราคาเท่าไหร่เมื่อกี้ ส่วนต้นนี้มาดูต้นนี้กันต่อ ต้นนี้จะเป็นปู่ฤาษีตาไฟค่ะ อันนี้เอาไปที่80 บาท ปู่ฤาษีตาไฟนะคะ มีมาอยู่ต้นหนึ่งวันนี้ มาดูต้นนี้กันต่อค่ะ ต้นนี้จะเป็นนาคินเทวราชนะคะ นี่เขาจะเป็นป้ายๆเขียวๆแดงๆแบบนี้เลย นาคินเทวราชไม้เก่า ต้นนี้เอาไปที่70 บาทนะคะ นาคินเทวราช70นี่เป็นไม้เก่านะคะต้นนี้ มาดูต้นนี้กันต่อค่ะ ต้นนี้จะเป็นจันทระเทพบุตรค่ะ อันนี้เป็นไม้แยกโหนมา จันทระเทพบุตร ใบนี้ป้ายสวยมาก นี่เขาจะเป็นใบป้ายแบบนี้เลยอยู่ในตับของราศีของวันนะคะ รู้สึกว่าจันทระเทพบุตรนะคะ แต่ใบนี้ไม่แน่ใจจะทิ้งใบไหมนะคะ ตอนส่ง จันทระเทพบุตร อันนี้เอาไปที่100 บาทนะคะ เป็นไม้แยกโหนอันนี้แยกโหนมา แต่ป้ายสวยๆเลย ป้ายสวยมาก ชอบป้ายใบนี้จัง แต่ใบล่างนี่มีตำหนินะคะนี่จันทระเทพบุตรนะคะ ใครเกิดวันจันทร์เอาไปสะสมได้ค่ะ เป็นเทพประจำวันจันทร์นะคะ จันทระเทพบุตร ส่วนต้นนี้จะเป็นลูกไม้หกนะคะ ใบหกสีแดง รู้สึกว่าจะมีรหัส B3 ไหมไม่แน่ใจต้นนี้ หาป้ายไม่เจอ แต่เป็นลูกไม้ค่ะ ยังไม่มีชื่อที่สวนได้มาในนามลูกไม้ แล้วก็ผ่าทำจำนวนเพราะว่าเขาสวย ลูกไม้ใบหกสีแดงนะคะ ต้นนี้มันจะมีวันนี้มันจะมีใบหกแค่ อันเนี้ย น่าจะมันไม่ซ้ำกับต้นอื่นแล้วลูกไม้ใบหกสีแดงต้นนี้เอาไปที่100 บาทนะคะ100 บาทสวยแต่สวยมาก คือ ใครชอบความเป็นใบหกอะค่ะต้นนี้น่าเก็บแล้วก็ใบหนาแข็งด้วยค่ะต้นนี้ลูกไม้ใบหกสีแดงนี่เอาไปเลี้ยงตั้งโฟมไว้ได้เลยค่ะต้นนี้ สวย ดูความหนาของใบก่อนก้านดำด้วยนะคะก้านดำนี่จะเลี้ยงง่ายไม้จำพวกนี้ค่ะ มาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้จะเป็นศรีธนนชัยค่ะไม้เก่าศรีธนนชัยอันนี้เอาไปที่70ค่ะเอาไปที่70เขาจะมีหูใต้ใบดุกๆเลยนะคะสำหรับไม้เก่าต้นนี้มีมา อยู่ต้นหนึ่งนะคะศรีธนนชัย มาดูต้นนี้ต้นนี้เป็นไม้เก่านะคะพ่อของนางสงกรานต์ตับนางสงกรานต์นะคะมี7วันอันนี้ก็เป็นพ่อของนางสงกรานต์ใครมีสะสมครบ7วันแล้วก็เอาพ่อไปสะสมด้วยนะคะถ้ายังไม่มีพ่อด้วยท้าวกบิลพรหมค่ะพ่อของนางสงกรานต์อันนี้เอาไปที่100นะคะเป็นไม้หัวปีที่แล้วนู่นไม้ข้ามปีแล้ว ไม้เก่านะคะอันนี้ขายไม้สะสม นี่ใครชอบเก็บสะสมไม้จำพวกนี้เก็บได้นะคะอนุรักษ์ไว้บางทีมันก็จะหายสาบสูญไปอะค่ะนานๆไปมันก็จะหายเพราะไม่ค่อยเห็นเลยต้นนี้ท้าวกบิลพรหมนะคะ มาดูบอนเก่าสีแดงในตำนานต้นนี้ฮองเฮาค่ะฮองเฮาเนี่ยเขาจะมีสัญลักษณ์คือเขาจะมีเป็นเกล็ดอยู่ที่หูใบนะคะฮองเฮาต้นนี้เอาไปที่70ค่ะฮองเฮาไม้เก่านะคะ มาดูเนี่ย <laughs> มาดูยักษ์อีกต้นหนึ่งค่ะยักษ์ประทูตทันต้นนี้ยักษ์ประทูตทันเป็นยักษ์หูดุกๆนะคะต้นนี้เขาจะมีหูดุกใต้ใบเลยยักษ์ประทูตทันมีโหนเอฟมีโหนมานะคะยักษ์ประทูตทันต้นนี้เอาไปที่70 บาทค่ะยักษ์ประทูตทันไปเลี้ยงให้เป็นฟอร์มโกนะคะสวยไม้จำพวกเนี้ย ถ้าขึ้นเป็นฟอร์มโกแล้วข้ามปีเป็นฟอร์มโกเขาจะสวยมีเด่นเลยค่ะอย่างตัวนี้อย่างเหมือนยักษ์กุมภกันอะไรแบบนี้ค่ะถ้าเป็นไม้เก่าๆอ่ะถ้าใครมีเก็บนะคะเลี้ยงเป็นฟอร์มโก แล้วก็เลี้ยงแบบ ขายไว้ขายทำราคานี่ได้เลยนะคะ เป็นฟอร์มกอวันนี้เห็นในกลุ่มบอนสีเขาขายกันยักษ์กุมภกันฟอร์มกอกระถางใหญ่ หลักพันนะคะ1,200เลยเขาขายกัน แบบ อุ้ยแบบแต่ไม้สวยอะค่ะ เป็นไม้เก่าแต่สวยเนี่ย ถ้าไม้เก่าเราเลี้ยงให้เป็นฟอร์มกอคือยังไงก็มีราคานะคะสำหรับบอนสีอย่าทิ้งอย่าขว้างนะคะ บอนสีอะเขา ถ้าเรายิ่งเลี้ยงเขาดี สวยๆอะแบบมีราคาขายได้ตลอดนะคะสำหรับใครที่ว่าเลี้ยง เยอะๆอ่ะมีจำนวนเยอะๆค่ะ แบ่งขายจะมีคนหาซื้อรับซื้ออยู่ตลอดนะคะ ในที่สวนเห็นนะคะ แบบพ่อค้าแม่ค้าที่เขาไปขายตามกลุ่มบอนสีอะค่ะเขาเที่ยวหาซื้อนะคะ ใครมีไม้ก็ลองสอบถามหาดูนะคะพ่อค้าแม่ค้าเขาจะมีรับซื้ออยู่ตลอดเลยสำหรับบอนสี นี่อันนี้ก็เป็นยักษ์ประทูตทันนะคะ มีมากระถางหนึ่ง70ส่วนต้นนี้ จะเป็นยักษ์ต้นนี้จะเป็นบอนเก่าชินบัญชรค่ะ ชินบัญชรต้นนี้จะออกหน้าม่วงดำนะคะ นี่ไม้มีหัวเหมือนกันแต่มีมา2ใบใบยุบหมดแล้ว อันนี้เอาไปที่70 บาทนะคะ ชินบัญชรเอาไปทำหัวผ่าหัวก็ได้ อันนี้ชินบัญชร ช่วงนี้ก็มีราคาเห็นเขาขายฟอร์มโกอุ้ยเป็นครึ่งพันเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ชินบัญชรไม้เก่าๆช่วงนี้ไม้เก่าๆนี่คือแบบมีราคาหมดเลยค่ะ ยิ่งเป็นฟอร์มกอนี่ยิ่งราคาสูงเลยสำหรับไม้เก่าๆส่วนต้นนี้นางสวาหะ อันนี้อยู่ในกระถาง4นะคะ ยังไม่ได้อัพว่าจะอัพกระถางเผื่อว่าใครอยากได้นางสวาหะเอาไปอัพกระถางเอง อันนี้เอาไปที่50 บาทนะคะ นางสวาหะอยู่ในกระถาง4แต่ต้นแข็งแรงหมดแล้วนะคะ นี่กัดสีมาเลยหมดแล้ว50 บาทนะคะ นางสวาหะ ต่อไปมาดูต้นนี้กันต่อค่ะ ต้นนี้จะเป็นลุกขเทวาโบถ้ำพระนะคะ วันนี้มีมาอยู่ต้นหนึ่งลุกขเทวาโบถ้ำพระตอนแรกว่าจะอัพเป็นกระถาง8แต่ยังไม่มีเวลาเลย ถ้าใครรับนะคะ แม่ๆคนไหนรับก็พาไปเปลี่ยนเบอร์10ก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันโตมันสูงสูงมากแล้วเนี่ยค่ะ ความโตความสูง ลุกขเทวาไม้ยังมีจำนวนน้อยนะคะ ลุกขเทวาโบถ้ำพระ ชื่อเรียกยากนิดนึงค่ะสำหรับไม้ต้นนี้แต่สวยเนี่ยค่ะ สวยมากตอนเขากัดสีได้สีเต็มๆนี่ใบใหม่ขึ้นมา ต้นนี้อยู่กระถาง6นะคะ เอาไปที่190นะคะ ลุกเทวาโบถ้ำพระ อันนี้ก็ไซส์โตไซส์เหมือนวันก่อนเลย แต่วันนี้ลดไป10 บาทนะคะ เอาไปเผื่อไปเปลี่ยนกระถาง <laughs> เผื่อไป เปลี่ยนเติมเปลี่ยนดินเป็นกระถางใหม่นะคะ เติมดินกระถางใหม่ เพราะว่ามันโตมากเนี่ยค่ะ โตเกินเลย โตเกินกระถางมาก ลุกกเทวาโบถ้ำพระนะคะ มีมาแบ่งแค่ต้นเดียวแล้วรอบนี้ นี่มาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้จะเป็นคชปักษานะคะ อันนี้ก็ไม้เก่าตามหาเหมือนกัน เขาจะเป็นตัวเพลงของกุมภกันอาสาค่ะ ต้นนี้กุมถ้าเป็นกุมภกันอาสาเขาจะมีสะโพกนะคะ สะโพก ส่วนคชปักษานี่เขาจะเป็นสะโพกแบบใบหอกแบบนี้เลยค่ะ สะโพก ลู่ๆแบบนี้ค่ะ อันนี้มีตำหนินิดนึงนะคะ ใบไม่รู้เป็นอะไรวันก่อน แต่ก็ไม่เป็นใบสมบูรณ์เหมือนกันนะคะ แต่ไม่รู้ยังไงเกิดสั้นขึ้นมาเฉยเลย นี่ เขาจะเป็นกัดหน้ากัดลายแบบนี้นะคะ คชปักษา ต้นนี้เป็นไม้มีหัวนะคะ ไม้ข้ามปีอยู่ในกระถางเป็ดนี่ไม้เก่าเลย ใครชอบต้นนี้ อันเนี้ยเริ่มมีโหนมาแล้วนะคะ นี่พาโหนขึ้นมา คชปักษาต้นนี้เอาไปที่250นะคะ250เผื่อใครชอบไม้เก่าๆเก็บไม้เก่าๆนะคะ แล้วก็ ไม้มีหัวด้วยไม่ต้องกลัวค่ะ ไม้ข้ามปีต้นนี้อยู่ในกระถาง8 นิ้ว ใบยาวมากค่ะ เนี่ย ใบนี้ถ้ายาวนี่สวยเลย แต่ไม่รู้ทำไมใบหายไปท่อนหนึ่งนี่คชปักษานะคะ ส่งให้ทั้งกระถางเลย8 นิ้วนะคะ250ส่วนต้นนี้ก็เป็นไม้สวยอีกต้นหนึ่งสวยมาก <laughs> เป็นฟอร์มโกนะคะ มีหญ้าแล้วมีหญ้าขึ้นเต็มแล้ว ต้นนี้ฟอร์มโก3ต้นในกระถางนะคะ3ต้นในกระถาง ต้นนี้เป็นทศพรโสนลักษ์ค่ะ เขาเป็นลูกของทศกัณฐ์นี่เขาจะกัดหน้าออกส้มนะคะ ทศกัณฐ์เขาจะออกชมพู ตัวนี้เขาจะออกส้ม ทศพรโสนลักษ์ฟอร์มโกนะคะต้นนี้อยู่ในกระถาง8 นิ้วเหมือนกันไซส์โตเลย ส่งให้ทั้งกระถางเลยต้นนี้เอาไปที่250นะคะ ทศพรสอนรัก อันนี้ก็เอาไปเลี้ยงต่อยาวๆได้เลยนะคะ ไม่ต้องเอาไปเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางแล้ว เพราะว่าไม้มัน คือเพิ่งเปลี่ยน up size ให้อะค่ะ แล้วก็ไม้เพิ่งตั้งฟอร์มสวยๆเลย ทศพรสวนรัก ตัวนี้ก็ไม่ค่อยมีจำนวนนะคะจำนวนไม่เยอะเหมือนกันสำหรับไม้ต้นนี้ หญ้าลุกไปหน่อย นี่ สำหรับวันนี้ก็มีไม้มาประมาณนี้นะคะ ใครรับต้นไหนก็สอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ 093-725-3482 นะคะ เบอร์นี้ก็ทักไลน์ก็ได้นะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่อรายการไม้ที่ชอบ ที่จะรับ บางต้นก็มีสำรอง แต่บางต้นก็ไม่มีนะคะ ยังไงก็ไว้รอไม้รอบถัดๆไปก็ได้นะคะ แล้วก็ใคร วันก่อนตกค้างรายการไม้ของใครเดี๋ยววันนี้รอบส่งนี้ก็จะที่สวนจะจัดส่งให้นะคะ หรือว่าถ้าลืมอันไหนมาก็ทักเข้ามาใหม่ซ้ำเข้ามาใหม่ได้ค่ะ ถ้าใคร เลื่อนมาเห็นคลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็มีคลิปมาประมาณนี้นะคะ ขอบพระคุณสำหรับการเข้ามาติดตาม แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ